สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตคิวงานใหม่ล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชามาฝากคุณผู้ชมนะครับ โดยน้องแอ้มจะไปทำการแสดงที่เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในงานมหกรรมประกวดพันธุ์ไม้ ในงานนี้จัดขึ้นในวันที่ 3-5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ และจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ จัดเป็นมหกรรมงานประกวดราชินีพันธุ์ไม้ โดยน้องแอ้มจะมาพบ FC ทุกท่านในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ในวันที่ 3 นะครับ ณ ห้อง NCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราชนะครับ ในเวลา 18 นาฬิกา งานนี้ FC ตัวจริงของน้องแอ้มจะต้องไม่พลาด อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ